สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี ตอนค่ำๆเย็นๆนะคะมาพบกับดาวโจนส์รอบปกตินะคะอ๋อเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ15พรุ่งนี้เนาะวันที่15ชัดไหม มอง 15เนาะ ทำไมเขียนเป็น6อ่ะ เดือน6โอเค ดาวโจนส์รอบปกตินะคะรอบวันที่15มิถุนายน2566คือพรุ่งนี้เนาะ ทำไมมันเป็นเอียงๆเนาะ เอียงไหมทุกคน <laughs> ทนดูเด้อดาวโจนส์รอบปกตินะคะตัวเด่นแอดให้2 4 7 1 6 2วิ่งรูด1กับ7ฟัน1นะคะวันนี้ ฟัน1แล้วก็ จับวินในตาราง1 4 4 1 1 6 6 1 7 2 2 7 4 6 6 4 6 2 2 6 4 7 7 4 2 4 4 2 2 5 5 2นะคะเลขเบิ้ลก็2 2 7 7นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะตัวเจาะไงก็1 4 4 1 1 6 6 1 7 2 2 7แล้วก็4 6 6 4นะคะ4 6 6 4หรือใครจะจับวินในตารางตัวเด่นของแอดที่ให้ไปก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดก็เน้นเหมือนเดิมค่ะเน้นวิ่งรูด1กับ7นะคะแล้วก็ ฟัน1นะคะเน้นฟัน1เนาะ โอเคไปแล้วจ้าโชคดีกันทุกคนนะคะ